ค่ะก็กลับมาในเบรกที่ สาม นะคะ ในช่วง Wonderful Life with Special Guest ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญใช่ไหมคะพี่แก้ว
ใช่ค่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมากนะคะ มาเป็นสาวสวย
อือหือ
เซ็กซี่แล้วก็มีความสามารถหลายอย่างจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วในช่วงนี้ของเราก็จะมีแขกรับเชิญเฉพาะผู้ชาย
ใช่ รู้สึกจะมีแต่หนุ่มๆมาตลอดเลย เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ <laughs> สำหรับแขกรับเชิญของวันนี้นะคะ เป็นบุคคลในเครื่องแบบนะคะ
โอ้
ค่ะ ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับจ่าโทหญิงนันท์นภัส อินทรสุขศรีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณมดนะคะได้ข่าว
ได้ค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณมดเป็นทหารด้วยเท่จังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าทำงานที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นอาจารย์สอนขับร้องแล้วก็เป็นนักร้องประจำกองดุริยางค์กรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการทหารกองทัพไทยค่ะ
อือหือ โอ้โห
โอ้โห
ยาวมาก
ดูเท่มากได้ร้องกับกรมดุริยางค์นะคะ
ใช่
ค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เข้าดุริยางค์คะ
แรกๆจริงๆก็ไม่ไม่ค่อยชอบนะเฉยๆเฉยๆไม่ถึงว่าไม่ชอบหรอกแต่เฉยๆมากกว่าแต่ความที่ว่าเราเอ่ออยู่ดุริยางค์มาตั้งแต่เล็กคือคุณ
อือหือ ค่ะ
อ๋อ
พ่อ
อืม
ค่ะ
ทำงานในกองดุริยางค์เหมือนกัน
อ๋
อ๋อ
แต่เป็นคนละที่คุณพ่อเป็นทหารบก
อ ค่ะ
อ๋อ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
นะ
<laughs> ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่พวกนักร้องดุริยางค์ที่อยู่ดุริยางค์นี่จะร้องเพลงเพราะเนาะ
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จะเสียงดีอย่างปานนี่เขาก็อยู่ดุริยางค์ใช่ไหมคะ
ปานธนพล
ปานใช่ใช่
ใช่ พี่พลก็อยู่
เขาอยู่
อ่าใช่
กองดุริยางค์
อืม
ใช่
พลัง
ก็จะ
ได้ค่ะที่ที่เดียวกับคุณพลพลนะคะ
เสียงเยอะ อ๋
อ่
ที่เดียวกัน
อ พลังเสียงเยอะ
า <laughs> พลังเสียงเยอะแล้วนอกจากจะทำงานเป็นทหารแล้วยังแบบ
ค่ะ ใช่ ได้ข่าวว่าได้ทำงานหลายอย่าง
ร้องเพลงด้วย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่ามีอะไรมั่งที่ที่ทำนอกเหนือจากงานประจำที่รับราชการ
อ๋อก็มีร้องเพลงนะคะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรแล้วก็จัดอีเวนต์จัดกิจกรรมทุกอย่าง
อ
โอ้โห น่าสนืใจมากเลยนะคะ
ม อีเวนต์ตอนนี้คือทำมานานหรือยังคะ
โอ้เจ็ดแปดปีแล้วค่ะคือหลายหลายปีมากแต่ว่าเพิ่งจะสนใจที่จะมาเพิ่งมาเปิดบริษัทก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ค่ะ อืม อ๋อชื่อบริษัทอะไรคะ
อ๋อค่ะ
บริษัทอเหล่าโกมิวสิกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรนะขออีกทีนึงนะคะ
อเหล่าโกมิวสิก
อ่ะทำไมถึงชื่อนี้อะคะ
อ๋อ
<laughs> คือชื่อเนี้ยนะมันมีมันมีความรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจไง
นะคะ
ค่ะ
คือเป็นเป็นชื่อที่มาจากลำดับญาติทางฝั่งแม่
อืม
อ๋อเกี่ยวเนื่องกับครอบครัว
แล้วก็ ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเขาเก่ง
ค่ะ
อ
ค่ะ
จริงอะเดิมเป็นคนล้มล้มละลายเลยนะแล้วก็
ืม อือหือ
ใช้เวลาแค่หกเจ็ดเดือนอะมีที่เยอะมากซื้อนู่นซื้อืนี่อะไรอะรวยอะเราก็เลยถือเคล็ดไง
อ ม ก็เลยเป็น
ก็ชอบรวยเรื่องของเรื่อง
ก็เลยต้องมาเป็นอาเหล่าโก
ค่ะเป็นเราโกมิวสิก
เพื่อจะได้นึกถึง
นึกถึงด้วยแล้วก็นึกถึงตลือด
อ มเป็นอะไรที่ดี
อ๋อรู้สึกเรามี วี ที อาร์ ของ
ค่ะ
บริษัทอีเวนท์ที่คุณคุณมดดูแลด้วย
ทำทำอะไรบ้างคะเนี่ยลองบรรยายดูสิเออ
ใช่ คือในบริษัทนะคะก็จะมีสอน
ค่ะ
สอนก็จะแบ่งเป็นสอนขับร้องสอนกีตาร์อูคูเลเล่ภาษาอังกฤษ
อือฮึ อือฮึ
อืมค่ะ
อันนี้คือคุณมดสอนเองหมดเลย
ไม่ไหวมั้งคะสี่วิชาถ้าจะแย่ คือว่าสอนเองจะมีภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เปียโน
ค่ะ อือฮึ
อ่า นอกนั้นก็คือจะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
ยังไงครับ ขออะไร
ก็
ช่วยกันสอน
ครับ
แบบเห็นในใน
D minor
วี ทีอาร์ แบบ
D minor
ดู
จำไม่ได้เน
จับอย่างนี้ไง
สนุก
อะหน้าหน้า
เห็นไหม
ครื้นเครงเนาะ
เด็กมากเลย
ปึ๊บนิ้วชี้จับนี่นิ้วชี้
หน้าเด็กดูดูไม่ได้ อันนั้นคือพยายามทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดไง
อ่
ค่ะ
คือเราเราทำงานจะไม่ค่อยได้
า ค่ะ
อันนี้แต่งตัวอะไรเงี้ยเท่าไหร่
อืมก็คือเวลาไปร้องเพลงนอกสถานที่ก็จะแปลงร่างเป็นสาว
ก็จะแปลงร่าง
แปลงร่างค่ะ
เปรี้ยว เยี่ยงนี้ใช่ไหมคะแบบแม่เสือสาว
ใช่ก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวปรี๊ด
เวลาอยู่ออฟฟิศก็จะดูเป็นคุณครู
อืม
ใช่อยู่ออฟฟิศก็เป็นคุณครูพออยู่ทหารก็จะเป็นอีกแบบ
ค่ะ
อื
หนึ่งอะไรเงี้ย ก็ทำให้หัวหน้างานตกใจมาหลายรอบแล้ว
ม แล้วแล้วอีเวนท์ที่ทำนี้จัดอะไรบ้างคะ
จัดนะคะก็มีคือต้องบอกว่าเรามีทุกอย่างเลย
เช่น
ค่ะ
เอ่อขี่จักรยานโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็รำไทยเต้น
อื ม
เอ่อคือมันเยอะอะแล้วแต่คือว่าติดต่อมาอยากได้แบบรูปแบบไหนเราจัดให้ได้
ราคา
ไม่บอก
<laughs> คุยได้
คือ ราคานี้ต้องบอกว่าจัดตามงบประมาณที่กำหนด
<laughs> อ๋ออย่างเงี้ยสบายใจเนาะ
อืมคือลูกค้ามีงบสองพันก็จัดได้
อันนี้ก็เดี๋ยวไปคุยกันนอกรอบนะคะ
<laughs> ค่ะทางเราก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ให้ติดต่อกันนะคะเผื่อมี
ด้านล่าง
ค่ะ
อะไร
นี้เลยนะคะติดต่อคุณมดได้
ค่ะ
ค่ะติดต่อ
รับบริการทั่วราชอาณาจักรใช่ไหมคะ
ค่ะเฉพาะอีเวนต์นะคะโทรยืมตังค์ไม่ต้องโทรนะคะ
<laughs> กะจะโทรอยู่พอดีได้เบอร์ละ
อ่ะ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ใช่ไหมคะในอนาคต
ค่ะ ก็คือตอนนี้กำลังมีมีเลิกค่ะมีเลิกลงเว็บไซต์
อืม
ก็ประมาณน่าจะประมาณสักกลางเดือนหน้า
อือหือ
โอเคค่ะแล้วเราฝากข้อมูลมาทางเราได้เราจะได้ลงให้เพิ่ม
แล้วอีเวนท์ที่ที่ทำมาที่ประทับใจที่สุดในช่วงที่ผ่านๆมาเป็นอีเวนต์อะไรคะ
อืมต้องบอกว่าเป็น งานกาล่าค่ะเป็นงานปีใหม่เพราะว่ามันแสดงความสามารถทุกอย่างเลยในการจัดระบบทุกอย่าง
อืม อือหือ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นคือเราต้องเป็นพิธีกรชวนเขาเข้างานแล้วหลังจากนั้นคือเราก็ต้องไปคุมนักดนตรีกันว่า
อืม
อ๋อ
เล่นตามนี้นะพี่แล้วก็พอนะอะไรเงี้ย
เราต้องร้องเองด้วยหรือเปล่า
ร้องด้วยไง
<laughs> ทำทุกอย่างเลย
อุตสาหกรรมครัวเรือน
<laughs> ดีนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ะก็ทำทำทุกอย่างจัดกิจกรรมแต่ว่าคือ
ค่ะ
อีเวนต์เนี้ยจะบอกว่าประทับใจมากเพราะว่ามันนอกจากเป็นพิธีกรนะมันเหมือนเป็นนักจิตวิทยาด้วยไงเราต้องมองว่าเขาชอบไหม
อือหือ อ่าฮะ อื
อืม
ม
ถ้าเล่นเล่นไปไม่ชอบเราก็เลิก
อ้าว
เป็นทั้งนักจิตจิตวิทยาแล้วก็ entertainer ด้วย
ไม่ชอบเล่นเกมนี้แล้วไม่ชอบเลิกจิตวิทยา entertainer ในตัวด้วย
อืมแต่เราก็มีวิธีการคุยกับลูกค้าว่าเขาชอบแบบไหนอะไรแบบไหนอยากอยากได้แบบไหนมด
อยากได้แบบไหน
คุณมดจัดให้
จัดให้เลยนะคะ
จัดให้ได้ทุกอย่าง
ทั้งตามความพอใจแล้วก็ตามงบประมาณ
อื ม
ใช่
ด้วย
ก็ต้องอาจจะมีต่อรองกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็คือทำทั้ง
ค่ะ
outdoor indoor ทำได้หมด
ค่ะรับหมดเลยส่วนใหญ่ก็จะลงไปคุมงานเองแล้วก็บางทีก็มีให้
อืม
น้องไปดูบ้างอะไรเงี้ยถ้างานไม่หนักหนา
ค่ะ พนักงานเยอะไหมคะ
พูดเหมือนเยอะเลยอะเหมือนเป็นร้อยคนนะ
<laughs>
<laughs> แต่จริงๆไม่เยอะคือจะมีที่แบบไว้ใจให้ไปดูก็มีแค่สองสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
ก็จะมีอยู่ในบริษัทด้วย
อือหือ
ค่ะ
สอนด้วย
ที่ถามไม่ใช่อะไรเผื่อสมัคร
ค่ะ
มาสิมาสิ
<laughs> ทำงานดูสนุกนะคะ
<laughs> มาเลย
ทำงานดูน่า
อ่า
ทำอีเวนต์แบบนี้
สนุก
คือทำ
แล้วก็ได้ข่าวว่านอกจากทำอีเวนต์แล้วก็ยังมีแบบร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานประจำงานหลักเลยดีกว่าร้องเพลงชอบ
อืม งานหลัก
มีร้องที่ไหนมั่งอะคะ
ตอนนี้นะคะก็มีโอ้ถ้าบอกแล้วตกใจหัวค่ำมันมีลงเรือร้องในเรือ
<laughs> ในเรือแต่
ค่ะ
แล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือข้ามฟากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วมันจะร้องทันไหม
<laughs> ร้องแบบตกใจ
ต้องบอกเพราะว่าบางคนจะไม่จะไม่ทราบไงว่าเราร้องเรือแบบไหน
<laughs> อ่ามันเป็นอ่าเป็นเรือล่องเรือนะคะดินเนอร์
ดินเนอร์หรูๆไฮโซ
หรู ก็ไม่ถึงกับไฮโซ <laughs> ก็ได้อยู่อะค่ะก็คือเป็นส่วนใหญ่จะเน้นต่างชาติ
ก็ได้อยู่ ต่างชาติ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะถ้าขายคนไทยคงขายไม่ได้
งี้ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเก่ง
<laughs> ได้
แล้วเพลงที่สไตล์ที่ชอบนี่เป็นเพลงแนวไหนอะคะ
ได้ นี่ชอบสนุกสนานนะคะเป็นคน
จะเน้นแดนไว้ก่อนใช่ไหมคะ
สนุก แดนแดนอะสนุกตลอดเวลาค่ะไร้สาระโดยสิ้นเชิงความบันเทิงเต็มรูปแบบค่ะเน้น
อ่า <laughs> แล้วอย่างนี้แบบปกติร้องก็คือแต่เพลงสากลอย่างเดียวเลยป่ะคะ
เพลงไทยก็ร้องนะคะลูกทุ่งก็มีคือทุกแนวอะแนวไหนได้ตังค์นี่รับหมดเลย
อืม อืม ได้หมด อยากฟังอยากฟังเสียงอ่ะ
อ่าให้คุณมดโชว์ดีกว่า
<laughs> อุ้ยไม่เอาอะเสียงดังตังมา
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนได้ไหมเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปติดตามดีกว่านะคะ
มีมีน่าน่าจะมีอยู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปแอบถ่ายเดี๋ยวไปแอบถ่ายวิดีโอมาให้
ก็ได้ได้ฟังอยู่
ทำงานเยอะอย่างนี้มีเวลาเอ่อดูแลตัวเองแล้วก็แบ่งเวลาในการทำงานกับการใช้ชีวิตส่วนตัวยังไงมั่งคะ
ฟัง
เออต้องบอกว่าเรื่องการแบ่งเวลานะคะก็คือเรื่องแบ่งเวลาการทำงานเนี่ยมดจะต้องอย่างน้อยมดจะมีสมุดสมุดอยู่เล่มหนึ่ง
อือหือ
คือจะแบ่งว่าเอ่อวันนี้ทำอะไรกี่โมงกี่โมงแล้วก็จะล็อกเวลาไว้เลย
ค่ะ จัด
ฉะนั้นคือถ้า
อืม
ตาราง
เกิดคนภายนอกเห็นก็จะรู้ว่ายุ่งตลอดเวลา
ค่ะ
งานเข้าตลอดเวลา
ใช่เห็นแบบ ร้องเพลงนี้นะคะวันละแบบสามสี่ที่อ่ะ
อ๋อจ๋าเอา
ค่ะ
แล้วไหน
เงินเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะเยอะอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่เห็นเหลือ
ไม่แล้วก็ไม่ใช่ร้องสามสี่ที่ตื่นเช้ามาต้องไปเข้าแถวแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่เข้าแถว
ต้องไปเข้าแถวอีกแล้วเป็นทหาร
ทำงานแต่เช้า
ใช่ค่ะก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ากว่าจะปรับตัวได้
แล้วนอน นอนตอนไหนอะคะ
ก็คือพอเลิกร้องปุ๊บกลับไปบ้านก็จะหลับเลยเป็นคนหลับง่ายมาก
อืมโชค
อืม
คือมันเหนื่อยมาทั้งวันไง
ดี ค่ะ
เหนื่อย
พอหลับแล้วก็ถึงเวลาเราก็จะลุกขึ้นเลย
ได้ข่าวว่าการทำงานเยอะเยอะอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ทำตามความฝันของคุณมดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
ที่ ที่ฝันเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อความฝันจริงๆนะตั้งแต่ทำงานมานะสิ่งที่ฝันมากที่สุดคืออยากเปิดบริษัทของตัวเอง
อือหือ
ค่ะ
อยากเป็นผู้บริหาร
อ่
อ่
น่ะ
าเนี่ย
หวังหวังไว้
า
นี่ไง
วันหนึ่งอะนะอยากจะได้เป็น
working woman ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นแล้วได้เป็นจริงๆก็คืออยากอยากคุมลูกน้องอยาก
ค่ะ อืม
บริหารงานเองจัดการทุกอย่างเอง
อืม แล้วถ้าเกิดถึงวันหนึ่งที่แบบบริษัทประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคิดว่าจะแบบออกจากราชการไหมหรือว่ายังคงรักยังคงที่จะทำด้านนี้ต่อ
คือ ก็ก็คงทำอยู่อะค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้กระทบอะไรและอย่างหนึ่งเวลาเราทำงานหลายๆด้านเนี่ยมันเราจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งของแต่แต่ละอย่าง
อือฮึ อื
ค่ะ
ม
เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ด้วยกันหมดได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้ข่าวว่าอายุยังน้อยเก็บเงินซื้อบ้านให้ครอบครัวได้แล้ว
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เอ้โห
ต้องขยันหน่อยช่วงนี้
น่าอิจฉา รับจ็อบนี่นี่เดี๋ยวอัดรายการเสร็จทียังต้องไปอีกนะเนี่ย
ไปลงเรือต่อ
ทำงานหลายที่
ยิ่งกว่าซูเปอร์สตาร์อีกอะ <laughs> แล้วก็ไม่ทราบว่าแบบดูแลตัวเองยังไงคะอย่างเช่นแบบว่าเรานอนดึกเงี้ยพักผ่อนไม่เพียงพอเงี้ยมีเวลาดูแลืตัวเองไหมต้องทาครีมต้องกินแบบวิตามินต้องอะไรไหม
<laughs> อ ม คือโดยปกติแล้วเนี่ยมดจะแค่ดูแลเบื้องต้นแค่กลับมาล้างหน้าทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วก็ทาครีมนิดหน่อยแต่ถามว่าส่วนอื่นเนี่ยมันก็ปกติทานอาหารอะไรก็ปกติแต่ว่าต้องบอกว่าชมคนรอบข้าง
อือหือ ค่ะ อือหือ อืม
อย่างเช่นน้องสาวพี่ชายคุณแม่เขาจะเป็นคนสรรหาอะไรอร่อยๆมาให้ทาน
ค่ะ อ
อืมโชค
แต่เป็นคนทานง่า
ื
ดี
ยไง
ม
ค่ะ
ทานได้ทุกอย่างอาจจะอ่ะอนามดทานนี่นะน้องก็จะอ่ะพี่วิตามินค่ะคือเราจะไม่ไม่ขัดขวาง
คือมีคน มีคนดูแล
มีมีคนดูแลคือดีใจไงที่มีคนดูแล
ใช่เนาะมีเป็นคนมีเสน่ห์อย่างเงี้ยก็ต้องมีคนดูแลอยู่
เห
ใช่นอกจาก
แล้ว
รอ
นั้นก็เรารู้สึกถึงพลังบวกพลังที่ดีแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความกระตือรือร้น
active ตลอดเวลาทำงานตลอดเวล
ค่ะ
alert <laughs>
าอืมมีบางครั้งไหมที่แบบแบบเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ย
มีมีนะมีแต่ก็มันจะเป็นช่วงหนึ่งพอรู้สึกเหนื่อยมากอะเราก็จะออกไปเที่ยวคือขอหยุดหยุดงานสักวันหนึ่งไปพักผ่อนแล้วกลับมามันจะใช้ช่วงเวลาสั้นๆนะคะแป๊บเดียวก็กลับมาก็
นะ อ่ะฮะ
เหมือนเหมือน
จะเหมือนเดิม
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยว
ชาร์จแบตตัวเองใช่ไหม
ใช่
ไหนจ๊ะ
ค่ะ
ก็การเที่ยวมันคือจะขับรถไปเรื่อยๆไปตามต่างจังหวัด
อือหือ อ๋อนึกว่าไปแดนอะไรประมาณนี้
ไม่นะผมว่าเห็นอย่างนี้นะเวลาร้องเพลงนะแดนกระจุยกระจายเลยแต่พอแบบพอเลิกแล้วแบบเงียบอ๋อแล้วก็ความสุขอย่างหนึ่งคือบางทีถ้าไม่ไปต่างจังหวัดก็จะเปิดดีวีดีดูที่บ้านดีวีดีจะเยอะมาก
อือฮะ
อืม
ดูทั้งวันเลย
ก็ดูหนัง
ดูหนังหรือว่าคอนเสิร์ตคะ
ดูละคร
อ
อ๋
ติดละครื
ม
อตามละคร
ทีวี
ไทยหรือว่าเกาหลี
ไทยค่ะคนไทยโอ้ชอบดูหนังละครไทยมาก
อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าละครที่เราไม่ได้เราไปร้องเพลงเราไม่มีเวลาดูแล้วก็
ตามดูไม่ทันอ๋อ
ใช่ตามดู
แล้วก็อืม
ทุกเรื่องไม่มีพลาด
ก็นับว่าเป็นเป็นผู้หญิงเก่งเนาะค่ะเป็นเป็นเป็นคนที่ใช้เวลาว่างใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้วก็มีประโยชน์แบบ Wonderful Life จริงๆเลย
ค่ะ
อยากจะฝากข้อคิดอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างไหมคะแบบว่า
ในการที่จะสร้างความสุข
ในการใช้ชีวิตให้มีความสุข
ค่ะ
อืมจริงๆแล้วทุกคนมันต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความคิดของตัวเองในเรื่องจะสร้างความสุขให้ตัวเองยังไงอะนะคะอันนี้ก็คือมันก็สอนกันไม่ได้แต่เพียงแค่บอกว่าถ้า
อือหือ
บอกง่ายๆว่าอย่างมดทำงานเยอะเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกอยากพักก็พักซะคืออย่าแบบไปฝืนอะไรเงี้ยรู้สึกไม่สบายใจคุณหาทางออกฟังเพลงดูหนังทำอะไรก็ได้คือ
ค่ะ อืม
entertain ตัวเองตลอดเวลาไง
ค่ะ
ให้รู้สึกว่าแบบชีวิตมันคุ้มค่ามากเลยอะ
<laughs> แต่เธอแต่เธอไม่ได้เป็นคนที่ entertain ตัวเองตลอดเวลานะเธอ entertain คนอื่นด้วย
ใช่ใช่ชอบชอบ
ใช่คนรอบข้างก็มีความสุขไปกับคุณมดด้วย
ใครอยู่ใกล้ก็จะต้องโดน entertain ไปด้วย
โดน entertain โดนบังคับไปในตัว <laughs> ไม่หัวเราะก็ต้องหัวเราะงานนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็เป็น
เป็นชีวิตที่ wonderful จริงๆ แล้วก็วันนี้ทางรายการก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ซึ่งได้รับข้อคิดดีๆ
ค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ
น่าสนใจน่ารักแล้วก็สนุกสนาน
นะคะ โอกาสนี้เราก็ยังมีของที่ที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ จากทางมาลานเฮลท์คลับนะคะ
ค่ะ
มอบให้กับคุณมดได้ไปทดลองใช้สปา
โอ้โห
เป็น Slimming Spa นะคะ
ชอบมากเลยเดี๋ยววันไหนเครียดเราก็จะไปเลยทันที
ได้เดี๋ยวพาไป
<laughs> ได้อยากไปละสิ
<laughs> อ่าโอเค
คุณหนึ่งก็เคยเป็น spa manager อยู่ที่นั่น
อื
อ๋อ
นะ
ม
ได้เลยค่ะ
คะ
เดี๋ยวพาไป take care นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมดมากนะคะที่ให้เกียรติรายการของเรานะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ตามชมรายการของเราไม่ทันนะคะก็ไปเยี่ยมชมได้ทางเว็บไซต์ได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของ
ข้างล่างนี้นะคะ
บี เค เค ดอท ที วี ดอท คอม หรือไม่ก็เข้าไปชมได้ที่เว็บเพจของ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วันเดอร์ฟูลไลฟ์ไทยแลนด์
Wonderful Life Thailand นะคะ
นะคะ
ก็ขอให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีนะคะ ใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะ แบบฉบับของ Wonderful Life ค่ะสวัสดีค่ะ
Wonderful Life ค่ะ